สวัสดีครับร้านทรัพย์โสภณเจริญยนต์นะครับ วันนี้ก็ขอบคุณลูกค้า FC แล้วก็ทุกท่านที่ติดตามในช่อง YouTube นะครับทรัพย์โสภณเจริญยนต์ แล้วก็ทาง Facebook ทรัพย์โสภณเจริญยนต์ภาษาไทยนะครับ วันนี้นะครับนำเสนอสิ่งดีๆนะครับเป็นเครื่องสภาพดีนะครับผม ZT155 Pro นะครับตัวนี้ Pro เพราะอะไรนะครับเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังนะครับ ตัวนี้ก็เป็นตัวท็อปสุดของ ZT155 ตัว Pro นะครับตัว Pro จะมีไฟเลี้ยวแก้ม ด้านหน้านะครับเป็นสีส้ม นะครับแล้วก็สปอยเลอร์ด้านหลังจะเป็นสีบรอนซ์นะครับตัวนี้นะครับการันตีให้เลยว่าเครื่องนะครับ 90% แท้นะครับ 90% แท้ 90% แท้จากอะไรนะครับน็อตปั๊มน็อตฝาสูบยังไม่เคยถอดนะครับ ที่หายไป 10% ก็คือการถลอกในการใช้งานนะครับจะมีบ้างเล็กน้อยนี่นะฮะ มีรอยถลอกบ้างนะครับส่วนน็อตด้านล้อไม่ถอดนะครับนี่นะครับ เครื่องตัวนี้ 90% เดี๋ยวผมการันตีให้นะครับตัวนี้รับประกันให้3เดือนเต็มนะครับซื้อจากผมไปรับประกันให้3เดือนเต็ม วันนี้ก็ทำคลิปเรียวๆกันเลยนะครับ พอดีเพิ่งจะไปซื้อจากบ้านลูกค้านะครับก็เลยทำคลิปกัน บนรถให้ดูกันเลยนะครับ ชัดๆกันไปเลยนี่ฮะก่อนถึงหน้าร้านนะครับผมเผื่อท่านใดสนใจนะครับเดี๋ยวดูนะครับ 90% เพราะอะไรนะครับนี่ครับ สีชมพูยังแต้มที่ฝาหม้อน้ำนะครับ แล้วก็น้ำใสสะอาดนะครับไม่มีรอยเดือดเลยนะครับเครื่องผ่านการใช้งานน้อยผ่านความร้อนน้อยนะครับ ราคานะครับเดี๋ยวแจ้งกันก่อนนะครับเดี๋ยวแจ้งกันก่อนนะครับ ราคานะครับ 41,000 บาทนะครับ 41,000 บาทนะครับ ราคานี้นะครับมารับเองที่หน้าร้านนะครับ 41,000 บาทมีส่วนลดให้บ้างนะครับ เดี๋ยวผมลดค่าน้ำมันให้ 1,000 บาทนะครับผมส่วนท่านใดจะให้จัดส่งทั่วไทยนะครับก็เพิ่ม 1,000 บาทเป็น 42,000 บาทจัดส่งทั่วไทยนะครับ 42,000 บาทจัดส่งทั่วไทยรับเองหน้าร้านนะครับรับเองหน้าร้านก็ 40,000 ถ้วนครับผมรับประกัน3เดือนมาฟังเสียงพร้อมกันครับ มาเลย นี่นะครับรอบสโลนะฮะ ปั๊มหัวฉีด fitting นะครับเหมือนของใหม่ ตำหนิมีครับมีคอท่อมีสนิมเพราะว่าผ่านการใช้งานนะครับหายไปแค่ 10% นี่ครับรอบ slow นะฮะกระทึบกระทึบกระทึบนะครับแรงดันน้ำมันเครื่องปกตินะครับ นี่จังหวะหอบนะฮะ ตัวนี้พิเศษฝ่ารุ่นธรรมดาคือตอนซื้อใหม่แพงประกันประมาณ 3,000 นะครับโดยประมาณนะครับอันนี้คร่าวๆให้ฟัง จากราคาเครื่องปกติแพงฝ่าปกตินะครับ ตัวนี้เป็นตัวท็อปนะครับเชิงสีบอล นี่นะครับเชิงสีบอล แล้วก็ระบบไฟ LED แล้วก็มีไฟเลี้ยวด้านหน้านะครับเวลาต่อกับอุปกรณ์พ่วงข้างหรือรถไถนานะครับสามารถเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาได้เลยเปิดไฟเลี้ยวได้เลยนะครับ ใช้ได้ปกตินะครับเพียงแต่ว่าเจ้าของเขาไม่ได้เดินสายไว้นะครับ เดี๋ยวผมเร่งให้ฟังนะครับ นี่นะครับรอบเด้งนะครับรับประกันครับเดิมทุกจุดไม่มีซ่อมไม่มีแต่งไม่มีอาร์คนะครับรับประกัน วันนี้เราก็จบกันไปที่ตัว ZT155 Pro นะครับหรือตัวท็อปมีไฟเลี้ยวสีส้มด้านข้างนะครับ แล้วก็เชิงเป็นสปอยเลอร์สีบอลนะครับ เบอร์โทรร้านทรัพย์โสภณนะครับ098นะครับ362 8238นะครับเดี๋ยวถ้าเกิดฟังไม่ทันก็ บนหน้ากระดานผมทิ้งให้หนึ่งครั้งนะครับ ทรัพย์โสภณเจริญยนต์สวัสดีทุกท่านขอให้ร่ำรวยนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับร้านเล็กๆแต่จริงใจครับสวัสดีครับ